นะครับ EP นี้นะครับพี่เจี๊ยบจะมาให้ดูนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับช่วงหน้าฝนนี้เก็บมือถือกันให้ดีๆนะครับผมพยายามอย่าไปเดินลุยฝนเดินลุยน้ำหรือว่าในที่เปียกชื้นนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้เกิดอะไรขึ้นครับผม ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะเห็นคราบน้ำไหมครับผม อันนี้นี่เครื่องเขาก็ออกแบบมาดีนะครับผมเครื่องค่อนข้างแข็งแรงมีซีลกันน้ำมีอะไรเรียบร้อยฮะแต่ก็ น้ำอะครับเป็นความชื้นนะยังไงก็เข้าครับผมและเครื่องนี้ก็คือล่าสุดคือดับไปแล้วเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะต้องทำการนี่นะครับเห็นไหมเม็ดน้ำยังอยู่ เดี๋ยวต้องทำการรื้อออกมาแล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำยาอบความชื้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันจะติดหรือเปล่าคือตอนนี้คือดับไปแล้วนะครับ นี่นะเห็นปะคราบน้ำยังอยู่เลย นะฮะช่วงนี้ฝนตกก็ระวังระวังหน่อยนะครับผม ก็อย่าคิดว่ามือถือของท่านนะครับ กันน้ำได้ 100% นะฮะเห็นเขาโยนลงน้ำกันถ่ายในน้ำบ้างอะไรเงี้ย ก็ ยังไงมันก็เข้านะครับ ถ้ามีตังก็ได้แต่ถ้าตังน้อยระวังหน่อยก็ดีนะครับผม EP นี้สวัสดีครับ